Hi everyone วันนี้จะพูดเรื่อง Youtrip เจอ คือเป็นบัตรที่รักมาก คือชอบมากๆ เอาเลยเอาจริงๆนะ เนี่ยไปยกเลิกบัตรกสิกรแล้วมาใช้บัตรนี้แทน ก็คือบัตรกสิกรจริงๆมันต้องผูกกับแอปกสิกรนะ แต่เราจะไม่ใช้บัตรกสิกรแล้ว เพราะเราจะเสียรายปีประมาณ100 200อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยไปยกเลิกซะ เวลากดตังมันก็กดโดยที่ไม่ต้องใช้บัตร ATM ก็ได้แล้วใช่ไหมที่ไทยนะ อันนี้ที่ไทย แต่บัตรนี้คือรักมาก คือบินต่างประเทศใช้ได้แบบทั่วโลก worldwide จริงๆ ตอนนี้อยู่ที่จีนนะ ที่จีนก็ใช้ได้นะ สามารถกดได้ แต่ต้องหาตู้ ATM ที่มีสัญลักษณ์ Mastercard หรือ Visa ใช่ไหม เพราะว่าที่จีนก็จะมีธนาคารของจีนที่ใช้ UnionPay ตัวบัตรอีกแบบหนึ่ง เขาก็จะเป็นตู้ของคนจีนเลย ก็ส่วนมากก็จะเป็นธนาคารแบบอินเตอร์หน่อยที่ชาวต่างชาติสามารถเปิดได้ ก็จะมีสัญลักษณ์ตัวนี้ก็คือหาตู้ที่มีสัญลักษณ์ Visa กับ Mastercard ก็สามารถกดเงินได้ แต่ที่จีนยังไม่เคยแบบใช้แบบเอาบัตรไปจ่ายนะ เพราะว่าเราคิดว่ากดเงินสดมาแล้วก็ไปจ่ายดีกว่า อันนี้ในจีนนะ อันนี้ในจีนนะ แต่ในต่างประเทศก็สมมุติเรามีเงินไทย แล้วก็เอาเงินไทยเนี่ยเข้าธนาคารกสิกรไทยใช่ไหม แล้วก็เติมเงินเข้าไปในตัวแอปบัตร ตัวแอปบัตร สมมติโอน10,000แล้วก็แลกเงินเป็นเงินเยน เป็นเงินเยนใช่ไหม พอเป็นเงินเยนที่ญี่ปุ่น แล้วพอไปเห็นตู้ที่มันสามารถกดเงินได้ กดเงินออกมาตามที่ตัวเองแลกไว้ ก็จะได้เรทนั้น คือจะดีมาก คือจริงๆเนี่ยพี่ก็แลกไว้เหมือนกัน แลกไว้ทำไมทำไม แลกคิดว่าเฮ้ยจะได้ไปออสเตรเลีย มันก็จะมีค่าเงิน US U AUS ใช่ไหมออสเตรเลียดอลลาร์ใช่ป่ะ พี่ก็แลกไว้ตอนนั้นราคาน่าจะประมาณ 19 บาท 20 บาท ก็ถูกมากเลยนะ แต่ตอนนี้ 24 บาทแล้ว คือซื้อนานมากซื้อตั้งแต่ 2 ปีที่แล้ว คือทยอยซื้อเล็กๆน้อยๆแบบไม่มากไม่กี่พัน ซื้อแบบไม่กี่พันบาท ก็ซื้อไว้ ถ้าวันใดวันหนึ่งได้ไปออสเตรเลียมาเราก็ไปกดตังค์ที่นู่นได้ โดยที่ไม่เสียค่าธรรมเนียมเลย คือชอบมากตรงที่ว่าไม่เสียค่าธรรมเนียมเลย แล้วบัตรนี้ใช้ที่ไหนได้บ้างรู้ไหมเซเว่นอีเลฟเว่นก็ใช้ได้ เห็นมีคนมาถามเหมือนกันว่า MRT หรือรถไฟฟ้าอะไรเงี้ยสามารถใช้ได้ไหม ใช้ได้แต่ต้องเติมเงินเข้าบัตรให้เพียงพอต่อการเดินทางอะไรอย่างเงี้ย มันก็ใช้แทนได้ แล้วเป็นบัตรที่แบบ มันเป็นบัตร smart มาก พี่ชอบมาก ชอบ ตัวนี้คือเป็นบัตรอันที่2 เพราะว่าอันแรกอะเป็นนามสกุลเก่าพี่จะมาพี่ก็เลยเปลี่ยน ตอนนี้รู้สึกว่าทำบัตรใหม่น่าจะ150บาท ตอนนี้นะทำบัตรใหม่150บาท แต่ก่อนพี่ทำน่ะมัน100มันเสียแค่100แต่บัตรนี้คือแบบ ไฮโซมากเอาจริงไฮโซจริงๆ คือถือบัตรนี้แทนบัตรกสิกรไทยเลยอะไม่อยากไปเสียรายปี ไม่มีรายปีนะคะ ไม่มีเก็บรายปี แต่จะมีวันหมดอายุอยู่ รู้สึกว่า พี่ทำก่อนมานี้ ปี 2022 22 23 24 22 23 24 2 ปี ใช่ ใช้ได้2ปี ใช้ได้2ปี 24 24 ใช่ ใช้ได้2ปี น่าจะมีอายุในการใช้งานให้ได้นานๆหน่อย อันเนี้ยพี่รู้สึกว่าน่าจะทำให้มันแบบนานหน่อย น่าจะโอเค แล้วพี่อะชอบอย่างหนึ่งคือหนึ่ง มันสามารถเช็คเวลาเงินเข้าออกได้ด้วย จ่ายแอปพลิเคชันในApple ได้ นั่นนี่ได้ บอกด้วยว่าเราใช้ที่ไหนได้ ที่ไหนบ้าง ที่ไหนบ้าง แบบว่า สมมุติพี่ไปซื้อของ ซื้อไก่อะ ซื้อไก่ Chester Grill ใช้บัตรนี้ได้นะ Chester Grill ใช้บัตรนี้มันก็จะบอก Chester สาขา นี่นี่นี่ นี่ มันจะดูการเคลื่อนออกได้ว่าเราซื้อร้านไหนไปไหนแล้วผ่านแอปตลอด คือพี่ชอบตรงที่มันแจ้งผ่านแอปมากๆอ่ะ อันนี้คือชอบตรงนี้แหละ เหมือนเวลากดตังค์เงี้ย มันก็บอกแล้ว ฉันกดตังค์กี่หยวน 100หยวนอ่ะ พี่กด100หยวนใช่ไหม มันจะมีพี่กดมา2ครั้ง รู้สึกว่าตอนนั้นประมาณ เรทประมาณเท่าไหร่ ห้าเท่าไหร่นี่แหละ ประมาณ500นิดๆ จะมี3ครั้ง พี่กด3ครั้ง เดี๋ยวจะขึ้นให้นี่ให้ดูนะ พี่กด3ครั้ง ครั้งแรกก็จะถูกหน่อย ไม่มีค่าธรรมเนียมอะไรเลย เพราะปกติบัตร ATM อ่ะ มันจะมีค่าธรรมเนียม 75 บาทถึง 100 บาท อ่ะ แต่ละธนาคารก็จะแตกต่างกันไปนะ 75 บาทน่าจะเป็นของ TTB แต่ถ้าแบบ100ขึ้นก็ธนาคารอื่นๆในไทยทุกอันอ่ะ ประมาณ100ขึ้นอ่ะ แล้วพี่ก็กดไป1รอบ 2รอบ กด ครั้งละ100หยวนก็เรทก็แตกต่างกันไปนะ แต่ละวันที่มันคือพี่ไม่ได้ไปกดวันเดียว แต่กดหลายๆวันแบบเรทเงินมันก็จะมามีการแปรปีเขาเรียกว่าแปรผันแปรปรวนตามตลาด การพวกค่าเงินอะไรเงี้ย การรับซื้อแลกซื้ออะไรเงี้ย อะไรประมาณนั้น เรทเนี่ยคือดีนะคะ รู้สึกคือ ก็ไม่ได้แพงเวอร์วังอลังการอะไรขนาดนั้น พี่ก็รู้สึกว่าแบบเรทค่อนข้างถูก แล้วก็ไม่เสียค่าธรรมเนียมด้วย เพราะปกติเวลากดตังอะ เรทก็เรทต่างหากนะ ค่าธรรมเนียมก็ค่าธรรมเนียมต่างหากนะ สมมติ กดได้มากสุดเท่าไหร่อ่ะสมมติ 30,000 อ่ะเหมือนบ้านเรากดได้อ่ะ 20,000 ก็ได้อ่ะ 20,000 บาทไทยก็แลกแบบให้มันพอดี 20,000 ตู้ ATM ต่างประเทศก็จะมี limit ว่ากดมากสุดได้เท่าไหร่กี่บาทใช่ปะล่ะเรากดมาปุ๊บ เสีย สมมุติเรากด100อ่ะเราก็เสียค่าธรรมเนียม100อะไรเงี้ยร้อยสมมติ100หยวนอย่างเงี้ยก็ค่าธรรมเนียม100บาทอะไรเงี้ยกด10,000ค่าธรรมเนียม100คือต่อครั้งต่อครั้งนะต่อครั้งต่อครั้ง <laughs> นี่แหละแต่นี่คือไม่ได้เสียคือดีดีมากก็เลยชอบแล้วมันสามารถใช้ได้หลายที่ก็คือมี 7-Eleven Chester ก็ใช้ได้ Boots Watsons ได้ Watsons รู้สึกว่า Watsons น่าจะมีขั้นต่ำมั้งประมาณ 200-300 หรือประมาณเนี้ยก็สามารถตัดผ่าน บัตรได้อะไรเงี้ย แต่บางทีอ่ะมันชอบมีปัญหาอย่างหนึ่งคือบางที่อ่ะก็สามารถไม่สามารถรูดได้หมายว่าเครื่องมีปัญหาส่วนมากนะแต่พวกห้างเนี่ยโลตัสก็ใช้ได้ โลตัสพวกมินิโลตัสพวก เอ็กซ์เพรสอะไรน่ะ ใช้ได้เหมือนกันที่พี่เคยใช้นะก็ใช้ได้ปกติ ก็คือเติมเงินให้มันเพียงพอต่อค่าของแล้วพี่ชอบมากตรงที่ว่าเขาชอบมีโปรโมชั่นมากช้อปปิ้ง 10,000 ได้เงินคืน 1,000 บาทอะไรเงี้ยคือแบบมีโปรโมชั่นดีมากคือมีโปรโมชั่นเรื่อยๆอ่ะคือเรียกว่ามีโปรโมชั่นแบบกระตุ้นการใช้บัตรอ่ะคือแบบดีมากแบบสมมติช้อปปิ้งออนไลน์ได้เงินคืนเท่าไหร่นั่นนี่หรือว่าชวนเพื่อนๆมาแล้วก็จะได้แบบ gift voucher นั่นนี่แต่บัตรนี้คือดีดีจริงไปต่างประเทศคือดีมาก แต่เสียอย่างเดียวคือ วันหมดอายุอ่ะน้อยเกินไป ในความรู้สึกนะ มันน้อยเกินไป สมมติถ้าเราอยู่เนี่ย พี่อะทำมาตอนปี 2022 ใช่ไหม ปีนี้ปี 2022 ใช่ไหม รู้สึกว่าพี่ทำบัตรตัวนี้ใหม่ คือปี 2019 ก่อนมาเนี่ยก่อนมาที่จีนปี 2019 19 20 21 22 23 24ใช้ได้ประมาณ5ปีก็ถือว่าโอเค ทำบัตรใหม่แค่150 บาทเอง <laughs> ก็ไม่แพงนะ5ปีทำบัตรใหม่5ปีทำบัตรใหม่ ถูกกว่าเสียรายเดือนเดือนละ100-200เลยนะ <laughs> จริงอันนี้ถูกกว่าใช้100-200พี่รู้สึกว่าพี่นี่ไปยกเลิกบัตรกสิกรเลยเพราะว่ามันสามารถกดหน้าตู้ได้ไม่จำเป็นต้องมีบัตรก็ได้แค่มีแอปผูกอะไรเงี้ยก็มีแอปโทรศัพท์ยังมีแอปนะก็มีแอปแล้วก็เติมเงินเข้าไปแล้วพี่ก็สามารถจ่ายเกมได้ด้วยสามารถจ่ายเกม Free Fire ได้ด้วยนะเธอแต่ว่าก็ต้องลิงก์นะลิงก์กับการผูกบัตรของ Apple Store นี่เป็นไงซื้อเกมเติมเกม ได้ทุกอย่างเลย <laughs> คือเป็นบัตรเดียวที่รู้สึกว่า พี่อะถือบัตรน้อยมาก เพราะว่าพี่จะมาคือมาจีนใช่ไหม ก็จะถืออยู่ไม่กี่บัตร บัตรที่ถืออะ ก็คือ มีบัตรนี้แหละ แต่ก่อนก็มีกสิกร คือชอบมากเลยกสิกรเนี่ย คือสมุดเนี่ยปรับบ่อยมาก ตอนนี้ก็คือแบบใช้แค่ Youtrip อันเดียวก็โอเคแล้วไม่ได้ซีเรียสอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไหนมันสามารถรูดได้ก็เติมเงินเข้าไป แล้วก็รู้ด้วยว่าเราซื้อ ของที่นี่วันไหนอะไรวันไหน คือง่าย คือมันเช็คไทม์ไลน์ได้ ที่ชอบก็คือเช็คไทม์ไลน์ได้มากๆ จ่ายแอป พวกแอปอะไรเนี้ยก็ซื้อได้ ผ่านแอปได้ตัดบอกด้วย ซื้อ Apple App Store นั่นนี่อะไรเงี้ย บอกหมดอะไร พี่ชอบตรงที่มันบอกไทม์ไลน์ ที่บัตรที่พี่ถือก็มี Youtrip ก็คือเนี่ย บัตรเนี้ยก็คือบัตรที่แบบ ซื้อของได้อะก็ชอบอะ แล้วก็มีอันนึงที่ถือมาธนาคารกรุงเทพคือเพิ่งทำใหม่ไง ก็เลยไม่อยากไปยกเลิก ใช้มันไปก่อน <laughs> อะไรเงี้ย ก็มีบัตรของกรุงเทพแล้วก็ TTB แค่นี้แหละ 3 ใบ แต่ก่อนพี่มีประมาณ 5-6 ใบเลยนะ แต่ต้องเสียค่าธรรมเนียมแบบรายปีเยอะไง แต่นี่มันไม่มีรายปีไง แล้วไม่มีค่าธรรมเนียมด้วย แต่แค่เวลาทำบัตรใหม่ก็แค่เสีย150บาทก็ถูกอะไม่แพงอะ ถือไว้เถอะ ใครที่จะไปต่างประเทศต้องถือไว้นะ แบบจำเป็นจริงๆก็สามารถกดได้ แล้วก็บัตรอะมันสามารถแลก สมมติถ้าเตรียมตัวจะไปใช่ไหม ก็สามารถแลก AUS ได้ USD ได้ อเมริกา แล้วก็ EUR แล้วก็ JPY ก็คือเงินเยน HKD ก็คือฮ่องกง ฮ่องกง ฮ่องกงนี่ไปง่ายมากอะจริงๆ GBP ก็คือปอนด์ก็คืออังกฤษBritish อังกฤษ SGD ก็คือสิงคโปร์ดอลลาร์นะคะ แล้วก็ F C H F น่าจะเป็นฟรังไหม ถ้าพี่จำไม่ผิดนะ น่าเป็นฟรัง แล้วก็ CAD ก็น่าจะแคนาดา เงินของแคนาดา ก็สามารถแลกได้ตามนี้เลย สามารถแลกเงินไทยมาเป็นเงินพวกเนี้ย เก็บไว้ได้นะ เก็บไว้ได้แบบ ถ้าจำ คือถ้า rate มันแบบ หุยมันถูกจังเลย อยากซื้อเก็บไว้ ซื้อตอนถูก มันก็ดี ตอนนั้นพี่ซื้อดอลลาร์ออสเตรเลียแค่ 19 บาท 20 บาท ตอนนั้นโควิดมาใหม่ๆ แล้วก็เกิดมลภาวะที่แบบช่วงแบบ พีคมากอะ คือดอลลาร์คือตกมา เฮ้ย 20 บาทเองเหรอ ถูกมากเลย ปกติดอลลาร์ออสเตรเลียประมาณ 25 บาทอะไร ตอนนี้ 24 บาทแล้วแต่เธอ <laughs> พี่ซื้อเก็บไว้ตั้งแต่ 2 ปีที่แล้วก็ยังมีอยู่ ก็แบบกะว่าเฮ้ยไปออสเตรเลียเราจะไปใช้ตอนนี้นะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ก็คือแลกไม่เยอะอะ แลกไม่ตามกำลังที่ตัวเองคิดว่าจะใช้มันอะ 10,000ก็ได้ หลักพันก็ได้ 1,000ก็ซื้อได้ถ้าอยากซื้ออะไรเงี้ย แล้วพอซื้อปุ๊บสามารถแลกจากอันนึงเป็นเหรียญอันนึงได้ แบบว่าสมมุติจะแลกจากปอนด์มาเป็นดอลลาร์ก็ได้ เป็น exchange อ่ะ ทำอย่างนั้นก็ได้ คือดี ดีเวอร์ <laughs> โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ ฝากติดตาม ฝากกดแชร์นะ ถ้าใครอยาก สมัครเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างให้แล้วกันนะ คือสมัครฟรี ถ้าใครมีแอป KBank อยู่แล้วก็สมัครฟรี ครั้งแรก ก็คือสมัครฟรีเขาส่ง บัตรไปให้ที่บ้านเลยภายใน 7 วัน ดีมาก แต่ก็ต้องกรอกข้อมูลหน่อยนะ ข้อมูลส่วนตัวนั่นนี่ ส่งของที่ส่งบัตรไว้ที่ไปที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็กรอกข้อมูลดีๆ ครั้งแรกอ่ะ ก็คือ บัตรเนี่ยใช้ได้ประมาณ 5 ปี ก็สมมุติถ้าบัตรหมดอายุก็ขอทำใหม่ แล้วบัตรอ่ะดีอย่างหนึ่งคือแอปสามารถล็อกบัตรได้ ก็คือสมมติอุ๊ยทำบัตรหาย แล้วก็กดผ่านแอปล็อก ก็คือบัตรนั้นก็จะไม่สามารถใช้ได้เลย ดีเปล่าคือโคตรดี คือมันเป็นอะไรที่ดีอะเราถึงใช้อะ <laughs> จริงๆ โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากติดตามฝากกดแชร์ด้วยนะ อยากพูดแต่ยังพูดไม่จบ ดีจริงนะ เอากันเองกันเอง ไปละ บ๊ายบาย